ส่วนคำว่าอรหੰ ความหมายที่เจ็ดแปลว่าอยู่ใกล้ คืออยู่ใกล้ชิดสัตบุรุษทั้งหลายที่อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตและอบรมปัญญา บุคคลที่ละราคะโทสะโมหะได้แล้วฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าเห็นธรรมของพระอริยเจ้าปฏิบัติชอบและก็ความที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ชนเหล่านั้น ดังพุทธดำรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้หากภิกษุจะพึงอยู่ห่างเราถึงร้อยโยชน์แต่ภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่มากไปด้วยอภิชาคือความยินดี ไม่มีราคะแกล้กล้าในกามทั้งหลายมีจิตไม่พยาบาท มีความดำริทางใจไม่เสียหายมีสติอันเข้าไปตั้งไว้แล้วมีสัมปชัญญะ คำว่ามีสติอันเข้าไปตั้งไว้แล้วคือมีสติปัฏฐานนะ มีสติปัฏฐานตั้งแต่อานาปานะบัพพะเนี่ยแปลว่าจะสามารถตั้งสติไปกำหนดที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ไม่ยากไม่ลำบาก จะสามารถ มีสติสัมปชัญญะด้วยนะในการยืนการเดินการนั่งการนอนที่บอกว่าคัจฉันโตวาคัจฉามิติปชานาติเนี่ยเมื่อเดินก็รู้ชัดบัดนี้เราเดินเมื่อนั่งก็รู้ชัดบัดนี้เรานั่งเมื่อนอนเมื่อยืนเนี่ยก็รู้ชัดบัดนี้เรายืน แล้วก็ต้องมีสัมปชัญญะในฐานะเจ็ดด้วย ไอ้ตรงนี้ก้าวไปถอยกลับแลตรงแลเหลียวคู่เข้าเหยียดออก ไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ ในปัจจุบันเนี่ยเรา จะเห็นระบบการปฏิบัติ ไปตามที่ต่างๆสมัยก่อนเนี่ย เอ่อเวลาไปปฏิบัติเนี่ย ก็จะสอนในเรื่องการกำหนดเช่นอิริยาบถ บางแห่งก็จะสอนเรื่องการขยับมือ ขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลงหรือบางทีก็ให้เป็นจังหวะ ในการยืนในการเดินในการนั่งแล้วก็มาเก็บรายละเอียดในการเนี่ยนะอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเนี่ยเคยได้ยินไหม หรือว่ายก หนอ แล้วก็ย่างหนอแล้วก็ เหยียบหนอเนี่ย ในกรณีแบบนี้จริงๆก็คือว่าท่านพยายามดึงมาจากในสัมปชัญญะบัพ แล้วก็มาใส่คำบริกรรมทีหลัง แต่ในสัมปชัญญะบัพพะเนี่ยในเจ็ดเนี่ยไม่มีการยกย่างอย่างนี้นะยกตัวอย่างเช่นว่า อย่างเรานั่งอยู่อย่างนี้นะ สามเณรนั่งอยู่อย่างเงี้ย ถ้านั่งอยู่อย่างเนี้ย คำว่าการก้าวไปและการถอยกลับในพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเรานั่งอยู่อย่างเนี้ย แล้วมีการคิดจะโยก จะโยกกายไปข้างหน้า ถ้าคิดที่จะโยกไปข้างหน้าเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกก้าวไป ถ้า ดึงกายกลับมากับที่เนี่ยเขาเรียกว่าถอยกลับ หรือถ้าหากว่า เอนกายไปข้างหลัง อันนี้เขาเรียกว่าก้าวไป แล้วกลับมาที่เดิมนี่เขาเรียกว่าถอยกลับเห็นไหม หรือถ้าเรายืนนั่งอยู่ตรงๆเนี่ย ถ้าเราเอียงซ้ายอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าก้าวไป ถ้าโยกกลับมาที่เดิมนี่เรียกว่า ถอยกลับ เอียงขวานี่เรียกว่าก้าวไปแล้วก็กลับอย่างนี้ก็เรียกว่าถอยกลับ ให้มีสติสัมปชัญญะในการก้าวไปถอยกลับด้วยการแบบนี้ เอียบทยืนก็เป็นแบบนี้ ถ้าเรายืนอยู่ยังไม่เดินก่อนนะ โยกไปข้างหน้าเรียกว่าก้าวไป แล้วก็กลับมาที่เดิมเรียกว่าถอยกลับ หรือว่าเอนไปข้างหลังหน่อยเรียกว่าก้าวไปกลับคืนที่เรียกว่าถอยกลับ เอียงซ้ายเนี่ยก้าวไปกลับมากับที่ถอยกลับเอียงขวานี่เรียกว่าก้าวไปแล้วก็ถอยกลับเนี่ย นี่เห็นสังเกตทีนี้เวลาเอียบท ยืนเอียบทนอนทำไงอ่ะนอนอยู่อย่างเงี้ยนะ พลิกเนี่ยเรียกก้าวไป แล้วกลับมาที่เดิมเรียกว่าถอยกลับหรือพลิกอีกด้านหนึ่งก็เรียกว่าก้าวไปถอยกลับนี่ก็เรียกว่าอย่างเงี้ยกลับมาที่เดิมเรียกถอยกลับ ท่านให้มีสติสัมปชัญญะ ในการก้าวไปและถอยกลับงั้นในในในการ ในสัมปชัญญะบาปเนี่ยพระพุทธเจ้านั้นบอกละเอียดค่อนข้างมาก ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาจะก้าวไปเนี่ยหรือถอยกลับเนี่ยหรือเดินปกตินี่ก็ได้ก้าวไปถอยกลับก็ได้ เขาให้กำหนดประโยชน์ ที่เรียกว่าสัตถกาสัมปชัญญะ สัตถกาสัมปชัญญะก็หมายความว่ากำหนดประโยชน์ก่อนว่าในขณะที่เราเราอยู่อย่างนี้เรายืนเรานั่งอยู่อย่างนี้ก่อนนะ อย่างเหมือนสามเณรเนี่ย โดยมากก็สติก็หลุดลุ่ยใช่ไหมเพราะเป็นเด็ก ถ้าเรานั่งอยู่อย่างนี้ถ้าเป็นนักบวชเป็นพระก็ดีบาสกบาสิกาซึ่งมี จิตคิดที่จะฝึกตนเนี่ยถ้านั่งอยู่อย่างเนี้ย ถ้ามีจิตคิดจะก้าวไปให้กำหนดประโยชน์ก่อนว่าการโยกไปข้างหน้าเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อประโยชน์มีสองส่วนนะประโยชน์ของรูปกายยกตัวอย่างเช่นถ้านั่งอยู่อย่างเนี้ยมันปวดใช่ไหม มันเมื่อยฉะนั้นเราต้องการโยกไปเพื่อจะทำให้ได้ ให้ได้การผ่อนคลายหรือการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อให้การปวดการเมื่อยนั้นมันหายอันนี้เขาเรียกประโยชน์ทางด้านรูปกาย แต่ประโยชน์ทางด้านรูปกายอย่างเดียวไม่พอ ประโยชน์ที่สำคัญก็คือว่าในขณะที่จะก้าวไปเนี่ยต้องกำหนดให้ได้ประโยชน์ทางด้านธรรมะด้วย ประโยชน์ในที่นั้นก็คือสติเกิดสมาธิไม่เสียปัญญาความรู้ความเข้าใจมีความเพียรที่สร้างสรรค์เป็นต้น คือประโยชน์จริงๆคือตัวศีลสมาธิปัญญาไม่ศีลสมาธิปัญญาหลุดไปจากความคิด อย่างนี้จึงมีการสองส่วนว่าเราจะโยกไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อกำหนดหมายประโยชน์นั้น ทีนี้ประเด็นต่อมาคือว่าในการที่จะโยกไปข้างหน้าเนี่ยสัปปายะแก่เราหรือไม่สัปปายะสะดวกหรือไม่สะดวก หมายความว่า เราอาจเส้นเราก็จะพลิกก็ได้ถ้าเราโยกไปโดยไม่รู้หรือไม่หรือกำหนดหมายไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น และในขณะเดียวกันการโยกไปข้างหน้าเป็นเหตุแห่งการเสียสติเป็นเหตุแห่งการเสียสมาธิเป็นเหตุแห่งการเสียปัญญาเป็นเหตุแห่งการทำบาปอกุศลให้เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราเรานั่งอยู่อย่างนี้ถ้าเราโยกไปข้างหน้าเราไปทิ่มไปตำต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เสียทั้งด้านรูปขันธ์หรือไม่อย่างนั้นจะเป็นเหตุทำให้อกุศลของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เรียกไม่สปายะ นั้นก็กำหนดสปายะหรือว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือการนั่งเป็นนักบวชเนี่ยเราจะมาโยกเล่นอย่างเงี้ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นเขาให้กำหนดสปายะหรือไม่สปายะ ประการที่สามสังเกตดูนะ ประการที่สามว่ามีสติระลึกพุทธคุณอยู่ไหม สมมุติเราเจริญพุทธคุณเนี่ยแม้การจะก้าวไปข้างหน้าหรือถอยกลับหรือจะโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยแต่จิตเรานะไม่หลุดจากพุทธคุณเลยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเดวนุสานังพุทโธภควาอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ทิ้งกรรมฐาน เป็นผู้บำเพ็ญคตะปัจจาคติกับกรรมฐาน แม้แต่การก้าวไปเช่นไปบิณฑบาตก็ไม่ทิ้งกรรมฐานในขณะที่เดินไป กลับจากกรรมฐานก็ไม่ทิ้งอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกเป็นผู้บำเพ็ญคตะปัจจาคติกวัตรหรือคตะปัจจาคติกกรรมฐานถือกรรมฐานตลอดมีสติสัมปชัญญะแต่กรรมฐานที่ถือส่วนใหญ่สังเกตดูไหมจะเป็นกลุ่มสมถะเขาเรียกโคจรสัมปชัญญะ เมื่อฝึกทั้งตัว สัตถกะกำหนดประโยชน์ชัด สองสัปปายะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม สาม โคจระก็คือถือกรรมฐานอย่างต่อเนื่อง จนชำนาญแล้ว จนนิวรธรรมเนี่ยไม่กุ้มรุมจิตแล้ว สุดท้ายก็ไปฝึกข้อสุดท้ายก็เรียกอสัมโมหะสัมปชัญญะอสัมโมหะสัมปชัญญะก็คือว่าหนึ่ง จิตที่คิดจะก้าวไป สองจิตตชวายโยธาตุ สามอิริยาบถกรัชกายที่ก้าวไป นั้นจิตที่คิดจะก้าวไปเนี่ยประกอบไปด้วยกลุ่มทั้งตัวนามธรรมทั้งหลาย จิตที่คิดจะคิดจิตที่คิดจะก้าวเป็นวิญญาณขันธ์เวทนาที่เกิดร่วมกับจิตเป็นเวทนาขันธ์ กลุ่มสังขารธรรมทั้งหลายความ ชอบใจไม่ชอบใจความโลภโกรธหลงหรือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเป็นสังขารขันธ์ ตัวสัญญาคือความจำได้หมายรู้เป็นสัญญาขันธ์ เมื่อกลุ่มนามธรรมเหล่านี้มีการคิดจะก้าวไปเป็นต้นก็เป็นปัจจัยแก่วายโยธาตุ ที่มีการค้ำจุนพยุงแล้วก็ผลักทำให้กรัชกายนั้นมีการก้าวไปเป็นต้นแท้ที่จริงนั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆเป็นผู้ก้าวไปเป็นเรื่องของขันธ์ห้าเป็นผู้ก้าวไปเป็นเรื่องของขันธ์ห้าเป็นผู้ถอยกลับเนี่ยการเข้าไปเห็นความจริงอย่างนี้เขาเรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ ซึ่งยากนะ นี่ในรายละเอียดตรงนี้ฉะนั้นเวลาเราไปเจาะในสติปัฏฐานแต่ละอย่างแต่ละอย่างละเอียดยิบ คนในยุคนี้ ก็เลยมีการไปประยุกต์ออกมา ครูบาอาจารย์ยุคหลังๆก็ไปประยุกต์ออกมาเอาแบบสั้นๆง่ายๆก่อนเอามาฝึกกันเอามาฝึกกันก่อนก็เลยกลายเป็นคอร์สในการไปฝึก แท้จริงยังไม่ครบ ถ้าครบจริงๆต้องไปเอาในสติปัฏฐานทั้งสี่แล้วก็ ทำให้ครบตามกระบวนการในสติปัฏฐานนั้นๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าทั้งอบรมกายด้วยอบรมศีลด้วยอบรมจิตด้วยอบรมปัญญาด้วยบุคคลประเภทนี้ชื่อว่า อยู่ใกล้ พระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็อยู่ใกล้บุคคลเหล่านี้ อะไรเรียกว่าอยู่ใกล้อะไรเรียกว่า ไม่อยู่ใกล้ ท่านผู้ใดมีสติสัมปชัญญะครองตนอยู่ในการก้าวไปถอยกลับแลตรงแลเหลียวคู่เข้าเหยียดออกกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะยืนเดินนั่งนอนตื่นหลับพูดนิ่ง ท่านผู้นั้นชื่อว่าอยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็อยู่ใกล้ท่านผู้นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้หากภิกษุจะพึงอยู่ห่างเราตั้งร้อยโยชน์ แต่ภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่มากไปด้วยอภิชฌาไม่มีราคะกล้าในกามทั้งหลายมีจิตไม่พยาบาท มีความดำริทางใจไม่เสียมีสติอันเข้าไปตั้งไว้ มีสัมปชัญญะมีจิตตั้งมั่นมีจิตแน่วแน่สำรวมอินทรีย์ปิดบาปทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ใกล้เราและเราก็ชื่อว่าอยู่ใกล้ภิกษุนั้นโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะภิกษุนั้น ย่อมเห็นธรรมผู้เห็นธรรมชื่อว่าย่อมเห็นเรา นี่ก็มาจากคำว่าเย สัมมาปฏิพัชชันติ สุปนีตาทิมุตติกา อารกาเตหิอาสันเนเตนาปิอรหังชิโน พระเหล่าใดมีอธิมุต อธิมุตติประณีตดี ปฏิบัติชอบ อธิมุตตินี่เป็นชื่อของการจิตที่หลุดจากกิเลสนะ จะหลุดแบบตทังคะวิคัมพนะหรือสมุเฉทะพระผู้มีพระภาคทรงอยู่ใกล้ ทรงอยู่ชิดพระเหล่านั้นแม้ด้วยเหตุนั้นพระชินเจ้าหรือพระชินะจึงมีพระนามว่าอรหังแปลว่าอยู่ใกล้ พวกเรา อุ่นใจไหมเวลา เรากำลังสวดมนต์ กำลังตั้งสติสัมปชัญญะในการยืนในการเดินในการนั่งนอนเนี่ยจะเป็นเหตุทำให้เราไม่เหงาไม่ว้าเหว